ดอยดำเป็นดอยสูง ทอดตัวยาวอยู่ในเขตเมืองแหง เป็นดอยที่อุดมสมบูรณ์ด้วยสัตว์ป่าและสมุนไพรที่มีคุณค่านานาชนิด ซึ่งบรรดานายพรานและคนหาของป่าทั้งหลายต่างมุ่งหวัง แต่เมื่อเข้าไปแล้วมักจะประสบกับภัยลี้ลับหรือเหตุการณ์ที่น่าพิศวงอยู่เสมอ จนผู้คนในท้องถิ่นแถวนั้นต่างพากันเชื่อว่าดอยดำเป็นดอยอาถรรพ์ จึงมีเรื่องราวอาถรรพ์ดอยดำเล่าขานไว้มากมายหลายเรื่องดังต่อไปนี้ เรื่องแรกเป็นเรื่องดอกเอื้องมรณะ เล่ากันว่าตามคาคบไม้ในป่าบนดอยดำนั้นมีกล้วยไม้ป่าที่งดงามและมีกลิ่นหอมฟุ้งขจรไปไกลอยู่ชนิดหนึ่ง ชื่อเอื้องสามปอยหลวง มีหลายสี หากชาวดอยคนใดไปพบเจอและนำไปขายจะได้ราคาสูง เพราะเป็นที่ต้องการของบรรดาเจ้านายและคนเมืองที่มีฐานะดี ด้วยเหตุนี้วันหนึ่งตอนปลายฤดูหนาว ซึ่งเป็นช่วงดอกเอื้องกำลังออกดอก ตะมอนอู ชาวบ้านเชิงดอย จึงได้ชักชวนเพื่อนสองคนซึ่งมีอาชีพหาของป่าด้วยกันขึ้นว่า นี่สางถา จายเป ถึงฤดูกาลดอกเอื้องสามปอยหลวงออกดอกแล้ว หมู่เฮาขึ้นไปหามาขายกันเถอะ ตาสางถากับจายเป พอได้ยินต่างแสดงท่าทางลังเลก่อนที่จะตอบว่า เอ๊ะ มันจะหาง่ายอยู่เหรอตะมอนอู เชิงดอยแถวนี้น่ะถึงจะมีบ้าง แต่คนอื่นๆเขาก็คงเอาไปกันหมดแล้ว ไม่มีเหลือไว้ให้หมู่เฮาหรอก ที่เชิงดอยไม่มี ก็ไปหาในป่าลึกสิ ข้าหูแหล่ง ข้าเคยไปเห็นมาแล้ว โน่นที่หุบผาลาดโน่น มีอยู่แน่นอน ไปนะ พรุ่งนี้เช้า ไปด้วยกันแต่เช้า ได้คนละ 6-7 ต้นก็คุ้มแล้ว ราคามันสูง หุบผาลาดเหรอ อยู่ลึกนะ เดินตั้งครึ่งค่อนวัน ต้องค้างคืนอยู่บนดอยนั่นแน่ ข้ากลัวเสือกลัวสาง ตาจายเปทักท้วงขึ้น ไม่ต้องกลัว ปืนก็มี อาคมของข้าก็มี กลางคืนก็ขัดห้างนอนกันบนต้นไม้คืนหนึ่ง เดี๋ยวก็ได้กลับบ้านแล้ว ไปนะ ไปด้วยกัน ตะมอนอูขยันขยอ แล้วในที่สุดคนทั้งสามก็ตกลงใจเดินทางไปด้วยกันในรุ่งเช้าวันต่อมา แต่เมื่อเดินกันไปจนกระทั่งเที่ยงวันก็ยังไม่ถึงหุบผาลาด ตาสางถาเริ่มเอะใจพูดขึ้นว่า เอ๊ะ นี่มันเที่ยงแล้วนะทำไมไม่ถึงสักทีหิวข้าวไม่มีแรงเดินแล้วหยุดพักกินข้าวกันก่อนเถอะ ทุกคนเห็นด้วยหยุดพักกินข้าวกันที่ลานหินใต้ต้นไม้ต้นหนึ่งขณะที่นั่งกินข้าวกันอยู่จู่ๆก็ต่างสะดุ้งโหยงเพราะมีงูตัวเล็กๆยาวประมาณ2 คืบร่วงลงมาจากกิ่งไม้สูงเหนือหัวเสียงดังตุบหลังของมันฟาดกับแง่หินห่างจากบริเวณที่นั่งกินข้าวกันอยู่ไปไม่ถึงวาแล้วดิ้นอย่างเจ็บปวดเลื้อยไปต่อไม่ไหวตาสางถาเห็นแล้วก็ขมวดคิ้วกระซิบพูดขึ้นว่า ลางไม่ดีซะแล้วหมูเฮา นั่นน่ะสิตัวก็ยาวทำไมพันกิ่งไม้ไม่อยู่ดูสิหลังหักแล้วคงไม่รอดแน่ ตาใจเปก็ใจไม่ดีเช่นกันจ้องดูงูตัวนั้นด้วยความกังวลเพราะเชื่อตามคำคนเก่าคนแก่ที่เคยบอกไว้ว่าหากเดินทางมีงูตกลงมาให้เห็นแสดงว่าเป็นลางร้ายจะเกิดอันตรายให้รีบหวนกลับ แต่ตะมอนอูนั้นไม่หวั่นไหวเพราะเชื่อมั่นในอาคมของตนว่าจะแก้ไขได้ จึงรีบคว้าหินก้อนหนึ่งขึ้นมาแล้วบริกรรมมนต์จากนั้นทุ่มลงไปที่หัวของงูจนบี้แบน มันดิ้นพลัดพลาดจนตัวสั่นระริกอยู่ครู่เดียวก็แน่นิ่งตายไป ข้าทำลายอาถรรพ์ลางร้ายแล้วพวกสูอย่ากลัวเลยรับรองความปลอดภัยไม่มีอะไรหรอก น้ำเสียงและท่าทางที่หนักแน่นมั่นคงของตามอนอูทำให้เพื่อนที่ไปด้วยกันต่างอบอุ่นคลายกังวล ตามอนอูแกเป็นคนมีอาคมขลังคนในหมู่บ้านเชิงดอยดำต่างรู้กันดี ดังนั้นจึงพากันเดินทางต่อไปอีกสูงขึ้นไปลึกเข้าไปในแดนดงดอยดำ แต่ก็น่าแปลกยิ่งนักเพราะต่างรู้สึกว่าทำไมไม่ถึงสักทีป่ารอบตัวก็เปลี่ยนไปจำไม่ได้ว่าอยู่ที่ไหนจนกระทั่งดวงตะวันคล้อยต่ำเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าไปตามๆกันตาส่างถาจึงเอ่ยขึ้นอีกว่า หมอนอูข้าว่าหมู่เฮาคงหลงป่าแล้วละหุบผาลาดนั่นมันไม่น่าจะอยู่ไกลขนาดนี้นะ จริงด้วยหยุดกันเถอะหยุดตั้งหลักกันก่อน ตาจายเปทักท้วงขึ้นอีกคน ตะมอนอูหยุดพลางเหลียวมองไปรอบๆอย่างครุ่นคิดแล้วเอ่ยขึ้นบ้างว่า เอ๊ ทำไมเป็นอย่างนี้ไปได้สงสัยจะเจอดีเสียแล้วข้าเองก็คาดไม่ถึงเลย เอาละหยุดก็หยุดรีบขัดห้างกันเถอะขึ้นไปอยู่บนต้นไม้นั่นนอนบนพื้นดินคงไม่ดีแน่ คนหาของป่าทั้งสามรู้ถึงสิ่งผิดปกติ จึงช่วยกันขัดห้างอย่างรวดเร็ว แล้วปีนขึ้นไปนั่งเบียดกันด้วยความกังวลใจ ไม่มีเวลาหาฟืนมาก่อไฟไว้ใต้ห้าง ครั้นพอตะวันตกดินป่ารอบด้านมืดมนจนแทบจะมองอะไรไม่เห็น และสิ่งที่ผิดปกติอีกอย่างหนึ่งก็คือป่าเงียบมาก ไม่มีเสียงสัตว์ใดๆ รีดริงเรไรสักตัวก็ไม่ร้องให้ได้ยิน ลมก็ไม่พัด กิ่งไม้ใบไม้ สงบนิ่งกันไปทั้งหมดทั้งสิ้น เวลาผ่านไปถึงประมาณ2 ทุ่ม ดวงจันทร์เพ็ญยังคงถูกม่านหมอกบดบัง มีกลิ่นหอมฟุ้งขจรของดอกไม้ป่าที่ลี้ลับโชยมา ท่ามกลางความมืดอันยะเยือกเย็น เอ๊ะ นั่นมันกลิ่นดอกเอื้องสามปอยหลวงนี่นะ ตาจายเปกระซิบพูด ใช่ กลิ่นดอกสามปอยหลวงแน่ๆ กลิ่นแรงซะด้วย ราวกับมาอยู่กลางดงของพวกมัน ทั้งๆที่ตอนกลางวันก็ไม่เห็นว่าจะมีสักต้น ตาสางถากระซิบตอบด้วยความประหลาดใจ ส่วนตะมอนอูก็เอ่ยขึ้นบ้างว่า น่าจะจริง อย่างตาสางถาบอก ที่นี่ต้องเป็นหุบผาลาด เป็นดงดอกเอื้องสามปอยหลวงแน่ๆ แต่พวกผีป่ามันคงบังตาหมู่เฮา มันไม่อยากให้เฮาเห็น แต่กลิ่นที่ฟุ้งอยู่ มันบังไม่ได้ หุบผาลาดเหรอ หมู่เฮามาถึงกันแล้วเหรอ ใช่ เฮามาถึงกันแล้ว คอยดูนะ เดี๋ยวข้าจะพิสูจน์ให้พวกสูได้เห็น กระซิบกระซาบบอกกันแล้ว ตะมอนอูก็ล้วงลงไปในย่าม กำเอาข้าวสารมากำหนึ่ง เสกเป่าบริกรรมมนต์แล้วซัดออกไปในความมืด เสียงข้าวสารกระทบกับใบไม้และพื้นดินดังซ่า แล้วทันใดนั้น สิ่งที่น่าพิศวงก็เกิดขึ้น ม่านหมอกที่บดบังแสงจันทร์อยู่ ค่อยๆสลายตัวเจือจางไปอย่างรวดเร็ว ทำให้ป่ารอบด้านสว่างไสวแลเห็นได้ชัดเจน นั่น ดูนั่น ต้นดอกเอื้องสามปอยหลวงทั้งนั้น ตาจายเปอุทานอย่างตื่นเต้น ทั้งตามอนอูและตาสางถาก็เห็นเหมือนกัน ตามคาคบไม้รอบตัวหลายๆต้น แม้กระทั่งกิ่งไม้ ต้นที่พวกเขาขัดห้างกันอยู่ ก็มีดอกเอื้องสามปอยหลวง บานระยะชูช่อ อยู่ท่ามกลางแสงจันทร์ทรงกลิ่นหอมฟุ้งจรุงใจ ข้าว่าแล้วไหมล่ะ พวกผีป่ามันบังตาไว้จริงๆ แต่ก็บังไม่มิดหรอก เจอข้าวสารเสกของข้าไม่ทันไร อาถรรพ์ของพวกมันก็หายไป ตะมอนอูพูดด้วยความภาคภูมิใจในพลังอาคมของตน ส่วนตาสางถาและตาจายเปก็ตะลึงแลด้วยความดีใจพลางบอกกันว่า โอ้โห ฝันไปหรือเปล่านี่ พรุ่งนี้หมู่เฮาคงจะต้องหาบกันกลับบ้านแล้วละ ใช่ตะมอนอูนี่เก่งจริงๆนึกไม่ถึงเลยพรุ่งนี้หมู่เฮาสามคนมีลาภใหญ่กันแน่แล้ว ต่างคนต่างแสดงความตื่นเต้นต่อสิ่งที่ได้พบเห็นอยากให้สว่างไวๆจะได้เก็บดอกเอื้องงดงามเหล่านี้ไปขายตามความปรารถนาที่มุ่งหวังของพวกตน ชาวบ้านเชิงดอยดำทั้งสามนั่งหลับๆตื่นๆจนกระทั่งรุ่งเช้าครั้นพอตะวันลอยดวงส่องแสงพ้นม่านหมอกจึงพากันลงจากห้างเตรียมตัวจะไปตัดดอกเอื้องสามปอยหลวงที่เบิกบานระย้าอยู่รอบตัว แต่แล้วบัดดลนั้นสิ่งลี้ลับที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นอีกหนเพราะมีเสียงดังซ่า ซ่า ดังแว่วมาจากในป่ารอบตัว ทุกคนได้เห็นม่านหมอกสีขาวหนาทึบจำนวนมากพวยพุ่งออกมาราวกับกลุ่มควันแล้วปกคลุมต้นไม้ทุกต้นไว้จนป่าขาวพลาวโพลนมองอะไรไม่เห็น ภาพของต้นดอกเอื้องสามปอยหลวงที่ชูช่อระย้าอยู่ตามลำต้นตามคาคบต้นไม้เลือนหายไปอย่างลึกลับตาสางถาร้องขึ้นว่า หายไปแล้ว หายไปหมดแล้ว และตาจายเปก็พูดอย่างตื่นตระหนกว่า ผีบังตาอีกแล้วมันคงหวงต้นดอกเอื้อง ส่วนตามอนอูจอมอาคมก็คำรามขึ้นด้วยความขัดใจและเสียดายเช่นกันว่า โธ่เจ้าพวกภูตผีมาขัดขวางอีกแล้วแต่อย่าคิดนะว่าจะทำได้สำเร็จอาถรรพ์บังตาของพวกสูสู้อาคมของข้าไม่ได้หรอก ตะโกนร้องบอกยังโกรธเคืองแล้วซัดข้าวสารเสกออกไปพลางสำทับขับไล่อีกว่า ไปจงไปให้พ้นมนต์บังตาของพวกสูจงเสื่อมสลายไป หมอกจงจางสลายไป ก็ช่างน่าพิศวงยิ่งนักพอถูกข้าวสารเสกซัดหมอกผีบังตาก็ถอยวูบวูบราวกับมีชีวิตเผยให้เห็นต้นดอกเอื้องสามปอยหลวงมากมายชูช่ออยู่ที่นั่นที่นี่ดังเดิมครั้นพอคนทั้งสามขยับตัวจะพุ่งเข้าไปเก็บหมอกผีลี้ลับเหล่านั้นก็พุ่งเข้ามาบดบังอีกเป็นอยู่เช่นนั้นจนในที่สุดข้าวสารเสกซึ่งมีอยู่จำกัดก็หมดสิ้นลง ครั้นพอหมดแล้วม่านหมอกก็ผวยพุ่งมาปกคลุมไว้รอบด้าน ตามอนอูตาสางถาและตาจายเปมองไม่เห็นกันและกันต่างพลัดหลงกันไปคนละทิศคนละทาง ตาสางถาตามอนอู สูอยู่ที่ไหน ตาจายเปร้องเรียกหาเพื่อนอยู่ท่ามกลางสายหมอกหนาอย่าเยือกเย็นแล้วอึดใจต่อมาก็มีเสียงร้องโหยหวนของตามอนอูดังแว่วมาตามด้วยเสียงคำรนคำรามของเสือดังโฮกโฮกจนม่านหมอกสั่นสะเทือน ตาจายเปขนลุกสู้อุทานอยู่ในใจว่า เสือ เสือ แล้วพุ่งตัวหลบหลังโคนไม้อึดใจเดียวเท่านั้นก็ได้เห็นเงาร่างลายๆของเจ้าป่าตัวสูงใหญ่ยาวราวกับม้าเทศตัวหนึ่งกำลังลากร่างของใครบางคนผ่านหายไปในม่านหมอก คนเคราะห์ร้ายคนนั้นตาจายเปจำเสียงได้เขาคือตามอนอูเพื่อนของเขานั่นเอง อนิจจาอนิจจาเอ๋ยตกเป็นเหยื่อเสือลึกลับนั่นเสียแล้วความสะดุ้งกลัวผุดพุ่งขึ้นสุดขีดตาเปตัดสินใจวิ่งฝ่าม่านหมอกเพ่นกระโจนไปอย่างไม่คิดชีวิตล้มลุกคลุกคลานแต่ก็ไม่ยอมหยุดเพราะหูแว่วได้ยินเสียงของเสือผีตัวเท่าม้าคำรามไล่หลังดังมาตลอดเวลา ตาจายเป วิ่งกระเซาะกระเซิงออกมาจนพ้นจากม่านหมอกได้สำเร็จขณะที่กำลังสมสารลงจากดอยดำก็ได้เห็นตาสางถานอนหมอบหายใจรวยรินอยู่ริมทาง ตาสางถาตาสางถาแกเป็นยังไงบ้าง พอตาสางถาได้สติก็ลนลานเอ่ยถามขึ้นว่า จายเป๋แกก็รอดออกมาได้หรือนี่แล้วตามอนอูล่ะอยู่ไหน ตามอนอูถูกเสือใหญ่ฆ่าไปแล้วข้าเห็น ตาจายเปบอกด้วยเสียงที่สั่นสยองต่อเหตุการณ์ร้ายที่เกิดขึ้น เมื่อคนทั้งสองกลับลงไปถึงหมู่บ้านเรื่องราวเหตุการณ์ร้ายลึกลับนี้ก็ถูกบอกต่อกันไปอย่างรวดเร็ว ชาวบ้านพร้อมด้วยตาสางถาและตาจายเปกลับขึ้นไปติดตามหาตามอนอูแต่ก็ไม่พบเจอรวมทั้งดงดอกเอื้องป่าสามปอยหลวงที่ลี้ลับแห่งนั้นด้วยมันสูญหายไป ซึ่งชาวบ้านทั้งหลายต่างเชื่อกันว่ามันเป็นอาถรรพ์ของแดนดงดอยดำ แล้วอีกเรื่องหนึ่งซึ่งก็เกิดขึ้นที่ดอยดำเช่นกันเป็นเรื่องอาถรรพ์ผีนางตานี มีคนเดินทางเป็นชายหนุ่ม3 คนเดินทางผ่านไปหยุดพักค้างแรมบนดอยดำ ขณะที่พวกเขากำลังทำเพิงพักเล็กๆของใครของมันเพื่อพักนอนกันตอนหัวค่ำทันใดนั้นพวกเขาก็ต้องพากันประหลาดใจเพราะได้เห็นว่าในดงกล้วยใหญ่ซึ่งเป็นกล้วยตานีล้วนได้มีบ้านเรือนปลูกอยู่ติดกันสองหลัง ชายทั้งสามพอทำเพิงพักของตนเสร็จแล้วต่างก็เดินเข้าไปยังเรือนสองหลังกลางดงกล้วยแห่งนั้นพลางร้องถามไปว่า บ้านใครมาปลูกอยู่กลางดงกล้วยนี้มีคนอยู่หรือเปล่า ทันใดนั้น ประตูเรือนหลังหนึ่งก็เปิดออก ชายเดินทางสามคนต่างพากันตะลึงมองด้วยความประหลาดใจ เพราะคนที่เปิดประตูออกมานั้นเป็นหญิงสาวงดงามสองคน แต่ละคนคงอายุไม่เกิน20 ปี ทันทีที่เธอเห็นว่าคนที่มาร้องเรียกอยู่หน้าเรือนล้วนเป็นชายหนุ่ม เธอก็แสดงความเอียงอายจนหน้าแดงหลบเข้าไปยืนแอบอยู่หลังประตู น้องสาวไม่ต้องกลัวพวกพี่ พวกพี่สามคนเดินทางผ่านมาหยุดพักแรม ไม่คิดว่ากลางดงกล้วยแห่งนี้จะมีบ้านคนปลูกอยู่ ชายคนหนึ่งที่ชื่อหนานคงพูดขึ้น แล้วอีกคนที่ชื่อหนานจุนซึ่งมีนิสัยกรุ้มกริ่มก็ถามขึ้นบ้างว่า น้องสาว น้องสาวสองคนอยู่กับใคร พ่อแม่ของพวกน้องไม่อยู่เหรอ ไปไหนกันหมด น้องสองคนอยู่กับพ่อและแม่จ้ะ แต่วันนี้พ่อแม่ของน้องเอาของป่าไปขายในเมือง พรุ่งนี้ตอนบ่ายๆจึงจะกลับมาจ้ะ เราสองคนเป็นญาติกัน หญิงสาวคนหนึ่งโผล่หน้าออกมาบอก ส่วนอีกคนหลบอยู่ พลางแอบมองชายหนุ่มทั้งสามด้วยสายตาไมตรีเอียงอาย น้องสาวอยู่กันตามลำพังกลางดงกลางป่าอย่างนี้ไม่กลัวกันบ้างเหรอ หนานคงถามอีก ก็กลัวจ้ะแต่ไม่รู้จะทำอย่างไร เราสองคนจึงต้องมาอยู่เรือนหลังเดียวกัน เป็นเพื่อนกันจนกว่าพ่อแม่ของเราจะกลับมาจ้ะ หญิงคนหนึ่งตอบแล้วทำตาแดงๆอย่างน่าสงสารน่าเห็นใจ ทันทีที่ได้ยินคำพูดของเธอ ทั้งหนานคงและหนานจุนต่างก็หันไปสบตากันอย่างมีความหมาย แล้วหนานคงก็เอ่ยบอกเธออย่างแสดงน้ำใจขึ้นว่า น้องสาวไม่ต้องกลัวนะ หากกลัวพี่สองคนจะมาอยู่เป็นเพื่อน จริงหรือเปล่าจ๊ะ พูดจริงหรือพูดเล่น แล้วพี่ชายอีกคนหนึ่งล่ะ จะมาด้วยไหม หญิงอีกคนส่งสายตาหวานไปยังหนานใบที่ยืนอยู่หลังของเพื่อนๆ ซึ่งหนานจุนก็รีบตอบขึ้นว่า อ๋อ เจ้าหนานใบมันต้องเฝ้าที่พักเฝ้าของ พี่กับหนานคงจะมาอยู่เป็นเพื่อนน้องเพียงสองคนเท่านั้น มาจริงหรือเปล่าจ๊ะ น้องจะคอย รีบมานะ มากินข้าวที่บ้านน้องก็ได้ น้องจะทำกับข้าวเลี้ยงพวกพี่เอง หนานคงและหนานจุนกลับที่พักด้วยความตื่นเต้นลิงโลด บอกหนานใบผู้เป็นเพื่อนว่า หนานใบแกเฝ้าของไว้นะ พรุ่งนี้เช้าข้าสองคนจะกลับมาแล้วออกเดินทางกันต่อ หนานใบก็ไม่ว่าอะไรเพราะเป็นคนซื่อเพื่อนสั่งอะไรก็ทำตามไม่ขัดใจเพื่อนพอฟ้ามืดลงทั้งหนานคงและหนานจุนก็ต่างพากันเดินตรงเข้าไปยังเรือนสองหลังกลางดงกล้วยด้วยความกระหยิ่มใจ ส่วนหนานใบคนซื่อก็เอนตัวลงนอนในเพิงพักใกล้ๆกับกองไฟเพียงลำพังไม่นานก็หลับไปด้วยความเหนื่อยอ่อนเพราะเดินทางข้ามดอยมาตลอดทั้งวัน หนานใบหลับรวดเดียวมารู้สึกตัวตื่นขึ้นอีกหนก็แจ้งแล้วเสียงนกป่าไก่ป่าขานขันเจ้ยแจ้วมา พอฟ้าแจ้งตะวันขึ้นหนานใบก็ชะเง้อแลมองไปทางดงกล้วย คิดว่าเมื่อไรหนานคงและหนานจุนจะกลับมา แต่แล้วก็ต้องรู้สึกพิศวงเพราะกลางดงกล้วยนั้นไม่มีเรือนสองหลังอยู่เสียแล้วทั้งที่เมื่อวานตอนหัวค่ำก็ยังเห็นว่ามีอยู่ ด้วยความสงสัยและแปลกใจหนานใบจึงเดินเข้าไปในดงกล้วยและร้องเรียกหา หนานคงหนานจุนแจ้งแล้วสูสองคนอยู่ไหนรีบออกมาและเดินทางกันต่อเถอะ แต่ก็ไม่มีเสียงตอบจากเพื่อนทั้งสองดงกล้วยตานีแห่งนั้นมีแต่ความเงียบสงัดวังเวง หนานใบยืนงงอยู่ครู่หนึ่งจึงคิดจะเดินย้อนกลับแต่ทันใดนั้นสายตาก็ได้เหลือบแลไปเห็นร่างของหนานคงและหนานจุนนอนแน่นิ่งอยู่ในดงกล้วยห่างกันประมาณ10 เมตรทั้งสองคนนั่นนอนลืมตาโพลงหน้าตาเนื้อตัวขาวซีดราวกับไม่มีเลือดเหลืออยู่เลย หนานคงหนานจุนตื่นตื่นพวกสูเป็นอะไร หนานใบพยายามปลุกเขย่าเพื่อนทั้งสองอยู่ครั้งแล้วครั้งเล่าแต่ก็ไม่มีใครรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาพวกเขาสองคนตายเสียแล้วตายอย่างลึกลับอยู่กลางดงกล้วยตานีบนดอยดำ หนานใบรีบเดินทางลงไปยังหมู่บ้านเชิงดอยเล่าเรื่องเหตุการณ์ร้ายให้ชาวบ้านฟังด้วยความตื่นตระหนก หัวหน้าบ้านและชาวบ้านเชิงดอยต่างพากันไปยังจุดเกิดเหตุเมื่อไปแล้วเห็นศพของหนานคงและหนานจุนนอนตายอยู่ที่โคนต้นกล้วยตานีต่างก็พากันสยองใจพูดกระซิบบอกกันและกันว่า คงถูกผีนางตานีหลอกมาสูบเลือดกินแน่ๆดูสิตัวซีดขาวไม่มีเลือดเหลืออยู่เลย บอกกันและกันแล้วช่วยกันฝังศพคนเดินทางเคราะห์ร้ายทั้งสองด้วยความสงสารบอกกับหนานใบที่เหลือรอดอยู่เพียงคนเดียวว่า หนานใบ สูโชคดีนะ ที่รอดชีวิต รู้ไหม ดอยดำแห่งเนี้ยเป็นดอยอาถรรพ์ มีคนมาตายที่นี่หลายคนแล้ว เมื่อต้นเดือนที่เพิ่งผ่านมา คนในหมู่บ้านก็ตายไปคนหนึ่ง ถูกเสือผีคาบไปกิน แล้วหัวหน้าบ้านก็เล่าเรื่องอาถรรพ์ดอกเอื้องมรณะสามปอยหลวง และการตายของตะมอนอูให้หนานใบได้ฟัง หนานใบพอได้ฟังก็สยองใจ รีบเดินทางลงจากดอยดำกลับเวียงเชียงใหม่ทันที แล้วเรื่องอาถรรพ์ดอยดำสองเรื่องนี้ก็ถูกเล่าลือกันไป จนมีคนบางคนขนานนามดอยดำแห่งนั้นว่า ดอยดำ ดอยอาถรรพ์ ดอยกินคน